ครับวันนี้เราจะมาทำที่แขวนกระถางกล้วยไม้นะครับ แต่เราจะมาทำเอามาแขวน วงของ ที่ใส่เคราฤาษีแทนนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทำในคลิปที่แล้วนะครับ วงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะทำแบบสั้นๆนะครับ ก็จะมีลวดอยู่สามขนาด ขนาดสามมิลนะครับ อันนี้ก็จะประมาณครึ่งมิลนะครับ ส่วนขามันก็จะประมาณหนึ่งมิลนะครับ ก็จะมีสามขนาดนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นขามันนะครับ อันนี้ส่วนนี้จะทำเป็นหูนะครับ ตรงหูเราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ ลวดสามมิล เราจะตัดอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม เซนนะครับ ส่วนอันนี้เราจะตัดสองเส้นแล้วก็พับครึ่งนะครับ ก็ ความยาวก็ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ แต่เราจะ ตัดอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ แล้วก็พับครึ่งให้มันได้หนึ่งฟุตนะครับ ให้มันได้สามสิบเซนนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มดัดเลยนะครับ ก็จะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ดัดโค้งก่อนนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะพับ ปลายนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดัด ก็ความยาวก็ประมาณสัก เก้าเซนนะครับ ในส่วนตัวผมเองนะครับ ส่วน ใครจะทำแบบไหนก็อยู่ที่แล้วแต่ดีไซน์เลยนะครับ ก็ ประมาณเก้าเซนนะครับ แล้วก็ดัด เฉียงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดัด ประมาณสามเซนนะครับ ดัดลงเลยอย่างนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะม้วนนะครับ ม้วนนะครับ ก็ ประมาณสามเซนนะครับ วัดเพื่อให้แต่ละตัวนี้ออกมา ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ม้วนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอา ลวดขนาดหนึ่งมิลนะครับที่เราตัด แล้วก็พับครึ่งให้ได้ประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็ สอดเข้าไปในรูเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ บีบลวดให้ชิดๆกันนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ลวดขนาด ครึ่งมิลนะครับ มัดเลยนะครับ เลือกใช้ที่เลือกใช้ขนาดครึ่งมิลเพราะว่ามันอ่อนนะครับเราสามารถ มัดแบบง่ายๆได้เลยนะครับ มัดไปเรื่อยๆนะครับ จัดระเบียบของลวดหน่อยนะครับ <coughs> ให้สวยงามนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ จัดให้สวยงามนะครับแล้วก็มัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะพอใจหรือสุดลวดที่เราตัดไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะ มัดตรงขึ้นตรงข้อ นิดนึงนะครับเพื่อเก็บ ปลายลวดนะครับ นะครับ ก็จะใช้คีมนะครับจับบีบๆนะครับเพื่อ เพราะถ้าไม่ใช้ก็จะเจ็บมือเรานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะดัด นะครับเพื่อที่จะทำเป็น ตะขอเกี่ยวของวงที่จะมาแขวนเคราฤาษีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้วงที่เราได้ดัดไว้นะครับ เกี่ยวได้เลยนะครับแล้วก็พับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเคราฤาษีแขวน ได้เลยนะครับ ก็ทำได้ เอง เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ